อัปเดตนะครับเรื่องราวของราฟาเอล วารานและเอริค เทน ฮากนะครับ ราฟาเอล วารานนะครับได้เปิดการเจรจาส่วนตัวนะครับกับเอริค เทน ฮากนะครับและตัวของเขานะครับก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่า ตัวของวารานนะครับจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของแมนยูนะครับ วารานเนี่ยนะครับสโมสรอานาเซอร์นะครับซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับต้องการดึงตัวเข้าไปนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับสุดมหาศาลนะครับวารานจะได้รับค่าเหนื่อยกับอานาเซอร์นะครับ50ล้านปอนด์ต่อปีนะครับเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากๆนะครับสำหรับกองหลังนะครับและที่สำคัญก็คือเขาไม่แยแสนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะขายเขาออกไปฟังข่าวแมนยูฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ